เรื่องของหน้าที่นะลองไปดูหน้าที่ของ มารดาบิดานะต่อ บุตรบุตรต่อมารดาบิดา พระองค์ตรัสอย่างไรพระองค์บอกข้าบดีนะ ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาเนี่ยอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการดังนี้ว่า ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจักเลี้ยงท่าน นะ ไม่ง่ายนะลูกจะ คิดเลี้ยงดูพ่อแม่กลับคืนเนี่ยไม่ง่ายนะ นี่เราต้องปลูกฝัง ให้เขาท่องเลยท่องให้ขึ้นใจนะ เราจักทำกิจของท่าน นะนี่อันที่สอง ต่อไปเราจักดำรงวงศกุลนะ อันที่สามนะ ต่อมาคือเราจักปฏิบัติตนเป็นทายาทนะ อันต่อมาคือเมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเราจะกระทำทักขิณาอุทิศท่าน การกระทำทักขิณาคืออะไรคือ นัยยะหนึ่งคือพระองค์บอกว่าถวายทานในอริยบุคคลผู้ประพฤติตรงคงที่ นะ ก็คือให้ทานแก่ภิกขุผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต่อมาพระองค์บอกว่าทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือห้ามเสียจากบาป อันนี้ถ้าเรามีโอกาสเราประชุมผู้ปกครองเนี่ยเราก็ ฝากสอนผู้ปกครองด้วยว่าต้องห้าม ลูกเสียจากบาป สองให้ตั้งอยู่ในความดีนะสามให้ศึกษาศิลปะ คำว่าศิลปะ ของพระศาสดาเนี่ยคือเหมือนความรู้นะศิลปะในการใช้อาวุธศิลปะในการโครคกรรมกสิกรรมนะต่างๆเนี่ยเราให้ความรู้นะ ให้มีคู่ครองที่สมควร คู่ครองที่สมควรเนี่ย คู่ครองที่สมควรนี่ดูอย่างไร พระองค์ให้ดูคุณธรรมสี่ประการ ศรัทธาเสมอกันไหม ศีลเสมอกันไหม เรามีศีลห้าคู่ครองเรามีศีลห้าไหมอ่านี่วิธีการเลือกคู่ครองเพราะจะอยู่กันได้ตลอดทั้งในภพนี้และในสัมปรายะอืมศรัทธาศีลจาคะ จาคะเสมอกันไหมเสียสละแบ่งปันนะ สี่ปัญญาสี่ข้อเองนี่ เราต้องสอน ลูกเรานะอ่าถ้าจะเลือกคน นะไม่ใช่เลือกที่ฐานะหรือเลือกที่ ความที่เราแหมชอบหรืออยากเฉยๆนะ ดูตรงนี้ด้วย นะเพราะว่าถ้าดูมุมอื่นเนี่ย อาจจะอยู่กันไปไม่ยืดยาว นะพระพุทธเจ้าเนี่ยมองขาดกว่าเรา นะมองทะลุเพราะท่านมี เรียกว่าท่านเป็นสัพพัญญูนะท่านรู้ทุกเรื่อง นะและท่านทราบ กรรมที่จะนำสัตว์ไป สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรม นะ ข้อสุดท้ายคือมอบมรดกให้ตามเวลา นะ ตามเวลาอันสมควรก็พิจารณานะ